สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องบุญธรรมนำโชค ก็จะพาท่านผู้ชมมาที่สำนักสงฆ์อำไพวันนะครับ วันนี้บุญธรรมนำโชคจะพาท่านมาฟังปริศนาธรรมกับปู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กราบนมัสการครับปู่
พระพุทธรูปองค์นี้มีคนเอามาถวาย ตั้งแต่เมืองอุบล
ครับผม
เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามมาก ดูเหมือนกับเก่าแต่ว่าก็ไม่เก่าหรอก แต่ว่าจะหล่อแบบสมัยโบราณ พระพุทธรูป ผู้ใดได้เห็นก็เป็นบุญตาเด้อ อธิษฐานเอาเด้อ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
พระพุทธรูป
เขามาถวายเขามาจากเมืองอุบล
ค่ะปู่
เป็นพระพุทธรูปรูปทรงแบบ โบราณ เป็นพระนาคปกสง่างามสวยด้วย พระนาคปก
นาค
นาคปกจะเขียนเนี่ย
2 4
ฮะ
8
9ครับ
9เศียรเจ้าค่ะ
เก้าเสียนบ่
ค่ะปู่
นาคปกเก้าเสียนเนาะ อันนี้เป็นยังนี่ ฐานเป็นอะไร
ฐานเป็นรูปพญานาคค่ะ เป็นลำตัว
เป็นรูป เป็นลำตัวพญานาค
เป็นลำตัว องค์พญานาคเนาะค่ะปู่
อันนี้เป็นพระพุทธรูปสง่างามมาก เป็นพิมพ์โบราณ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่แต่ว่าก็ดู มีสง่าราศีเนาะสวยไหม
สวยครับ
สวยค่ะ
สวยงามมาก
ค่ะ
อันนี้เป็นพระพุทธรูปนั่นนี่ พญานาคเก้าเสียนบอก
พญานาคเก้าเศียรเจ้าค่ะ
อันนี้ข้างหลัง เขียนไรปะ
เป็นเกล็ดมันบอกค่ะปู่
เขียนนี่แล้วก็ชาวบ้านเนาะ
เกล็ดค่ะ
พระพุทธรูป
อันนี้สีอะไรคะปู่เหมือนจะดำก็ไม่ดำอะค่ะ
ออกสนิมเขียว
วายุค่ะ
เนาะ
คล้ายๆกับหยก
นี่
เป็นเขียวๆค่ะ แต่ว่า
เขียว
ไม่ใช่หยกใสแต่ หยกคล้ายๆแบบอีกสีหนึ่งค่ะ
ใช่ ใช่ แต่ว่านี้เป็น น่าจะเป็นเนื้อโลหะ โลหะไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
ตามที่อาตมาดูนะแต่ว่าบางท่านบางคนก็ว่าเก่ามาก พระพุทธรูปเอามาถวาย สาธุเบิ่งเอาเด้อ ขอพรหลวงพ่อเพิ่นเด้อ
สาธุเจ้าค่ะ
พระพุทธรูป เก้าเศียร บางองค์ก็มีเกียรติเสียนใช่ไหม
ค่ะปู่
บางองค์ก็มีเกียรติเสียนแล้วแต่
9 เสียน7 เสียน
อันนี้มีกี่เสียนเก้าเหมือนกันใช่ไหม
2 4 6
9ครับ
องค์ใหญ่เรา
9 9ค่ะปู่
ส่วนมากจะเป็นเก้าเสียนเจ็ดเสียนพระพุทธรูป
ค่ะ
ที่อาตมาเห็นมา อันนี้ให้โยมได้ดู ได้ชมเป็นบุญบารมีเป็นบุญตาเด้อ
ค่ะ
ครับผม
สาธุเจ้าค่ะ
ให้ญาติโยมอธิษฐานเอาเด้อนี่
อธิษฐานเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นว่าให้อธิษฐานเอาค่ะอยากใครอยากมีโชคอะขออธิษฐานเอาเนาะค่ะปู่
อธิษฐานเด้อให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อญาติโยมทุกคน ให้ญาติโยมทุกคนมีโชคมีใจเด้อ ให้ได้รวมบุญใหญ่ด้วยกันเด้อ เป็นสิริเป็นมงคลเด้อ มีของดี
เจ้าค่ะ
มีอะไรดีๆก็อยากให้ญาติให้โยมดู
ค่ะ
เป็นบุญตา ญาติโยมบางท่านบางคนเขาสัมผัสได้นะ
ค่ะ
มาถึงเห็นปุ๊บมีความรู้สึกเลยขนลุกขนพองเลยพระพุทธรูปองค์นี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็เป็น รุ่นใหม่หรอกแต่ว่าเป็นพิมพ์โบราณนะ การแกะการอะไรพิมพ์อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะแต่ก็มีความรู้สึกว่าดูเข้มขลังเนาะ
ค่ะปู่
อ้าวแฟนครับ ช่องเกียรติดังแฟนช่องเกียรติดัง
ค่ะ
มีโชคมีลาภเด้อพอ
สาธุค่ะเจ้าค่ะ
ลำด้วยให้กาว่าเพิ่นแคบรูปได้น้ำเนี่ย
ค่ะปู่
หรือว่า โอนเข้าทาง เจ๊ตังก็ได้ เพราะว่าได้ยินว่าเจ๊ตังจะทำเป็นต้นมาอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใครอยากเสียบต้นทำค่ะปู่
ทำมาอยู่บอก
ไม่ครับ
สั่งไว้แล้วสั่งดอกไม้แล้วก็สั่ง ตอนนี้จะไปหาทำต้นอยู่ค่ะ
ต้น <laughs> ต้นเสียบ
ไปหาอันฟางว่าจะมาเฮ็ดอันต้นสีใหญ่ๆเนี่ยมันผัด ยังฟางเขาเจ้าผัดเป็นสมัยใหม่เนาะค่ะเนาะที่แบบว่าเขาใช้รถไงแล้วมันก็ไม่ค่อยมีฟางนะแม่ค่ะ เจ๊ตังก็เลยแต่ว่าดอกไม้สั่งไว้เรียบร้อยแล้วล่ะที่จะมาเสียบ ต้นทอดถวายด้วยกันนะคะสำหรับใครที่อยากร่วมทำบุญนะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ
บุญกฐินวัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวัน วันที่3เป็นวันรวม วันที่4เป็นวันทอดถวาย วันที่3เวลา 16:00 น. ก็จะมีการแห่ผ้ากฐินสามัคคีรอบหมู่บ้านยางงามเข้าสู่สำนักสงฆ์อำไพวันวัดสว่างธรรมบันดาล เวลา 18 นาฬิกา ของวันที่3ก็จะมีการ พาญาติพาโยมสวดมนต์ทำวัด พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ของวันที่3เวลา 19 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนา อานิสงส์กฐินหนึ่งกัน
ค่ะ
วันที่4เป็นวันทอดถวาย เวลา 7 นาฬิกา 00 น.ญาติโยมใส่บาตรพระสงฆ์ออกรับทานบิณฑบาต 8 นาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าถวายสังฆทาน ของวันที่ 4 9 นาฬิกาก็ ถวายผ้ากฐินสามัคคีโดยพร้อมเพรียงกันพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีในวันนั้น
ค่ะปู่
แจ้งให้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกันผู้ใดมีความปรารถนา ก็เจริญพรเรียนเชิญเจริญพร แต่ว่าบุญกฐินนี่ ก็ตรงกับหลายวัดหลายวาหลายบ้านหลายเมืองหลายที่หลายทาง ก็เป็นช่วงระยะเวลากำกับเหมือนกันเริ่มจากวันออกพรรษาไปสิ้นสุดวันลอยกระทง มีเวลา1 เดือน วัดหนึ่งจัดได้ครั้งหนึ่งแล้วภายในปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง แล้วก็ภายใน1 เดือนนี่
ค่ะปู่
เรียกว่าบุญกฐินสามัคคี ท่านใดที่ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรอาตมาก็เข้าใจอยู่ดอกท่านทั้งหลายก็อนุโมทนาชื่นชมยินดีด้วยกัน แต่ว่าบุญกฐินสามัคคีวัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวันของเรา ไม่ได้พิมพ์ซองไม่มีซอง แบบว่า ถึงวันที่ 3วันที่ 4เน้นวันที่ 4ญาติโยมชาวบ้านยางงามและญาติโยม หลายหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดที่มาร่วมในงานก็ พิจารณาเลยพอพิจารณาเสร็จแล้วก็ทอดถวายเลย แล้วแต่ <coughs> ศรัทธาของญาติของโยมนะ
เจ้าค่ะ
เพราะว่าบุญในครั้งนี้เป็นบุญกฐินสามัคคี ร่วมด้วยช่วยกันทุกท่านทุกคน แจ้งให้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกัน วันนี้ก็จะพูด <coughs> ประวัติ ในความฝันของอาตมาความฝันหลายปีแล้วล่ะ ไม่ใช่ความฝันครั้งนี้เด้ความฝันหลายปีแล้ว ความฝันเรื่องปู่ย่าท่าเสด็จ จะพูดเรื่องปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชให้ฟังดี นางนิ สงาพาเผย มาถึงมากราบอาตมาแล้วก็บอกอาตมาว่าข้าพเจ้า จะใช้คำผิดไหมเนี่ย ข้าพเจ้าดีใจว่าหั่น ที่จะสร้างลูกของข้าพเจ้าว่าหั่น
ค่ะปู่
แม่ขาวนะ
ครับ
ค่ะปู่
เอาลูกของข้าพเจ้านี่คือใครอาตมาถาม ก็คือพญานาคนั่นเอง ใครเราเป็นพญานาคก็คือข้าพเจ้าเราก็คือแม่ขาวเราเป็นพญานาค เอาทำไมไม่มาในรูปแบบของพญานาคทำไมถึงจำแลงแปลงกายมาเป็นแม่ขาว ย่านพระคุณเจ้าย่านนะเป็นว่านะ
ครับผม
ย่านบ่เว้าน้ำย่านตกใจนะ ถ้ามาเป็นรูปพญานาคมาพูดมาคุยด้วยอาจจะพระคุณเจ้าอาจจะไม่พูดไม่คุยด้วย พระคุณเจ้าอาจจะกลัวอาจจะตกใจอะไรประมาณนี้แหละ เขาก็พูดหลายๆอย่างดีนะ จะสร้างรูปพญานาคดีใจด้วยจะสร้างรูปข้าพเจ้าว่างั้นแม่ขาวว่า จะพาไปดูพญานาคจะไปไหมอันนี้ในความฝันนะ
ค่ะ
หลายปีแล้วแหละ อาตมาก็ว่าไป ไปเขาก็บอกว่าพระคุณเจ้าหลับตาอาตมาก็หลับตาพอหลับตา ไม่นานก็ไปถึงที่ ริมฝั่งแม่น้ำโขงตลาดท่าเสด็จเมืองหนองคาย
ครับผม
อาตมาก็จำได้เลยตอนนั้น แล้วเขาก็บอกว่า แม่ขาวก็บอกว่าพระคุณเจ้าหลับตาอีกอาตมาก็หลับตา หลับตาแล้วมีความรู้สึกว่าอยู่ในแม่น้ำโขงตอนนั้น แต่ว่าแม่น้ำโขงไม่ใสนะตอนนั้นแม่น้ำโขงสีน้ำจะเป็นขุ่นๆนิดนึงนะ
ค่ะ
นิมนต์พระคุณเจ้าลืมตาว่ะพอลืมตาปุ๊บ เห็นมีแต่งูใหญ่ๆนะ เต็มไปหมดเลยเหมือนกับตอไม้เจ๊ดังตอนนั้น
ค่ะปู่
เต็มแม่น้ำเลย เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ จะเป็นสีค้ำๆหน่อย สีขุ่นๆน้ำ มองไปที่ไหนก็เห็นอาตมาก็เลยว่าอาตมากลัว พาอาตมากลับวัดเด้อว่าท่าน แม่ขาวพญานาคก็บอกว่านิมนต์พระคุณเจ้าหลับตาพอหลับตาปุ๊บ ก็มาถึงริมฝั่ง แม่น้ำโขงนิมนต์พระคุณเจ้าหลับตาอีกหลับตาปุ๊บอีก ก็มาถึงวัดพอดีแล้วแม่ขาวก็ปรารภก็บอกว่า ดีใจมากเลยดีใจมากเลย จะปั้นรูปพญานาคเขามีแต่พูดแบบนั้นนะคำเดียว
ค่ะ
อาตมาก็บอกว่าโอ้ยข้าพเจ้าไม่มีบุญญาอาตมาไม่มีบุญญาบารมีอะไรดอก จะหาเงินที่ไหนเรามาสร้าง ไม่เป็นไรเหรอท่านข้าพเจ้าขออนุโมทนาด้วย779วะท่าน
ค่ะ
ตอนนั้นนะ
ครับ
ค่ะปู่
ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ปู่ท่านก็พูดปริศนาธรรมให้นะครับ และความฝันนะครับ ท่านผู้ชมก็จดเอาไว้นะครับ สำหรับแอดมินถ้า ให้แปลนะ ให้ตีความฝันนะครับ ผมก็จะว่าจับ เพราะว่าพญานาคมีเกล็ดเยอะๆปู่เขาบอก และก็พญานาคมี9เศียร แอดมินก็จะแปลว่า779นะครับท่านผู้ชม ขอเชิญญาติธรรมมาร่วมทอดกฐินที่สำนักสงฆ์อำไพวันนะครับ ผมจะบอกบุญให้นะครับ วันที่3เป็นวันรวม วันที่4เป็นวันทอดกฐินนะครับ ญาติธรรมอยากร่วมทำบุญก็ร่วมได้ที่หมายเลขที่บัญชีของวัดนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมที่ร่วมกันทำบุญประสบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งหน้าที่และการงานนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจจะบูชาตะกรุดนาคราชปู่ย่าท่าเสด็จของสำนักสงฆ์อำไพวัน ก็ให้แอดไลน์มาที่เบอร์ 0852470047 นะครับ ช่องเจ๊ตังคนภูไทย ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ ขอบคุณครับ